สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนแคคตัสยามเย็นนะคะ แล้วก็จะพามาดูวิธีการชำยางอินเดียค่ะ ส่วนที่เห็นเป็นดอกสีชมพูนะคะ ก็เป็นสกุลแมมนะคะ และฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกแคคตัสนะคะ พวกสกุลแมมเช่นเดียวกันค่ะ มีแมมขนนกนะคะ ที่กำลังออกดอก ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเก๋งจีนไม้อวบน้ำอื่นๆนะคะ รวมถึงแคคตัสด้วยนะคะ มียูโฟเบียด้วยค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็น pereskia นะคะ และนี่ก็เป็นตอ pereskia นะคะ ที่ต่อกับหัวของโลบิเวียค่ะ และมีเก๋งจีนแอปเปิลนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกยิมโน ยิมโนด่าง ยิมโนคริสค่ะ แล้วก็มี astrophytum ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ด่างอื่นๆเนี่ยค่ะ ต้นแม่ของยางอินเดียที่จะทำการตัดกิ่งแล้วก็ชำเขานะคะ ต้นนี้นะคะเคยตัดยอดมาแล้วค่ะ แล้วก็ชำแบบชำเฉพาะข้อแล้วก็ใบของเขานะคะ หนึ่งข้อแล้วก็หนึ่งใบ ส่วนวันนี้จะตัดกิ่งยาวนี้ออกเลย ชำเป็นต้นเดียวเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พอเขายาวแล้วทรงต้นมันไม่สมดุลหรือไม่ balance นะคะ เวลาลมพัดก็อาจจะทำให้กระถางล้มได้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นนะคะ ที่ได้มาใหม่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นด่างเหลืองค่ะ อันนี้ใบของเขาก็จะเขียวปนเหลืองประมาณนี้ค่ะ สำหรับใบอ่อน พอใบเขาแก่มาก็ลายเหลืองก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นเดิมของยางอินเดียที่เริ่มจากใบล่างสุดเนี่ยค่ะ คือใบเดียวกับข้อเดียว แล้วน้องก็แตกยอดออกมาใหม่หนึ่งยอดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บางใบก็กำลังแตกยอด จริงๆแล้วคราวก่อนนะคะ ชำไว้ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ย ก็จริงๆมีหลายต้น บางต้นก็แบ่งไปปลูกนะคะ ที่บ้านต่างจังหวัดด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เอ่อเป็นไม้ด่างนะคะ พวกฟิโลเดนดอนนะคะ รวมถึงเอ่อ พวก เอ่อเสน่ห์จันทร์ด้วยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบอนสีค่ะ พามาชมสวนนะคะ ตอนเย็นๆนะ ช่วงนี้ก็อากาศ หนาวหนาวอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้หนาวเหมือนช่วงปลายธันวาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สกุลนะคะ ใบเขาก็จะคล้ายๆ กับฮกหลงนะคะ แล้วก็มี ลูกไม้อื่นๆค่ะ ดูรวมๆก็สวยดีนะคะ ก็จำชื่อไม่ได้เลยค่ะว่าต้นไหนเป็นต้นไหน คือบางทีไปที่ร้านเนี่ยเขาก็จะบอกว่าลูกไม้ผสมพันธุ์นี้พันธุ์นู้น แล้วได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็เห็นว่าสวยดีก็ซื้อมาปลูกเลยนะคะ มีต้นอื่นเนี่ยค่ะ โรสแมรี่นะคะ ก็เอามาปลูกรวมกับแคคตัสด้วยนะคะ เอามาวางบริเวณเดียวกัน อันนี้เป็น มะพร้าวทะเลทรายนะคะ เขาก็ฝักเขาก็แก่แล้วก็เมล็ดก็จะแตกอยู่แถวๆนี้ค่ะ ถ้าเขาไปตกในกระถางไหนเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมานะคะ ก็นะคะสังเกตก็จะเป็นพวกเงินไหลมาออมชมพูนะคะ และนี่ก็เป็นชมพูริบบิ้นนะคะ ที่เอามาปลูกแซมกับกระถางอื่นๆ ตอนนี้น้องก็ยาวลงมาจริงๆ ถ้ามันยาวมากๆต้องตัดแล้วก็ชำอีกนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะเริ่มเหี่ยวค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นบอนกระดาษนะคะ สังเกตรากน้อง เอ่อ ออกมาเพิ่มเติมนะคะ แสดงว่าเขาก็ชอบดินชอบกระถางใหม่ที่เปลี่ยนให้ไปนะคะ และนี่ก็ซื้อเลี้ยงคู่กันสองต้นนะคะ และอันนี้ก็เป็นชวนชมและไม้อื่นๆค่ะ เนี่ยค่ะยางอินเดีย พอตัดออกนะคะ เขาก็จะมีบริเวณตัดเนี่ยก็จะมียางของเขาออกมานะคะ ก็จะปล่อยยางเขาไหลทิ้งสักครู่นะคะ แล้วเสร็จก็จะเอาปูน เอ่อ แดงนะคะ มา ทาบริเวณแผลของเขาเพื่อลด เอ่อ ความเสี่ยงในการติดเชื้อรานะคะ ส่วนกิ่งที่ตัดออกมาเนี่ยก็จะแช่น้ำให้น้ำยางออกนะคะ แล้วก็จะทาปูนแดงแล้วก็ผึ่งไว้นิดหน่อย แล้วก็ เอ่อ ผึ่งไว้สักห้านาทีแล้วก็ลงปลูกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ ด้านล่างของกิ่งของเขาเนี่ยก็จะเด็ดใบออกนะคะ เพื่อลดอัตราการคายน้ำนะคะ เวลาจะชำก็จะเหลือไว้เฉพาะ เอ่อ ไม่กี่ใบส่วนของยอดเขานะคะ สำหรับดินที่ใช้ชำก็เป็นดินทั่วไปนะคะ ที่เป็นดินปลูก แล้วก็อาจจะเพิ่มความโปร่งของเขาเพื่อให้รากของงอกได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็จะใช้ดินที่ใช้ปลูกบอนสีที่ผสมไว้นะคะ แล้วก็ อ่า ด้านล่างก็จะรองด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ ซึ่งก็จะใช้เป็นสับหยาบนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ลงปลูกแล้วก็ใส่ดินรดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็เอาไปวางบริเวณที่ร่มรำไรนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องก็จะค่อยๆ เอ่อ มียอดใหม่ติดรากนะคะ ชำค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับยางอินเดีย ค่ะ อันนี้พามาชมส่วนของบอนสีอีกรอบนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ